สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ เป็นการเล่าตำนานพระพุทธรูปปางต่างๆ จากการสืบค้นข้อมูล คลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา ตามตำนานพระพุทธรูปปางบำเพ็ญทุกรกิริยา พระพุทธรูปปางบำเพ็ญทุกรกิริยา เป็นพระพุทธรูปในลักษณะอิริยาบถนั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์ทั้งสองซ้อนกันบนพระเพลาหรือตัก พระหัตถ์ขวาทับพระหัตถ์ซ้าย เป็นกิริยานั่งสมาธิ อุตรสงค์ จีวร ส่วนหนึ่งอยู่บนพระอังสาหรือบ่าเล็กน้อย จีวรข้างขวาหลุดมาวางอยู่บนพระเพลาหรือตัก บางแห่งทำเป็นแบบจีวรทั้งหมดหลุดลงมาอยู่บนพระเพลา มองเห็นพระวรกายซูบผอม จนพระอัฐิหรือกระดูก และพระนหารูหรือเส้นเอ็นปรากฏชัด ลักษณะพระวรกายผ่ายผอม เห็นหนังติดกระดูก สำหรับความเป็นมาตามตำนานของพระพุทธรูปปางบำเพ็ญทุกรกิริยา บำเพ็ญทุกรกิริยา หรือกิริยาที่ทำได้โดยยาก ได้แก่การบำเพ็ญเพียรเพื่อบรรลุธรรมวิเศษ ด้วยวิธีการทรมานตน ด้วยวิธีต่างๆ เป็นวิธีของโยคี หลังจากที่พระบรมโพธิสัตว์ หรือพระพุทธเจ้าก่อนบรรลุธรรม เมื่อพระองค์ทรงศึกษาจนสำเร็จสมาบัติ7จากสำนักอาราธดาบสกาลามโคตร และสมาบัติ8จากสำนักอุทกดาบสรามบุตร และอุทกดาบสได้ตั้งพระบรมโพธิสัตว์ไว้ในตำแหน่งอาจารย์เสมอด้วยตนเอง แต่พระบรมโพธิสัตว์เห็นว่าวิชาที่ศึกษามายังมิใช่หนทางแห่งโพธิญาณ จึงอำลาออกจากสำนัก ทรงแสวงหาหนทางตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง ณ ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม มีปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ได้แก่ โกณฑัญญะ วัปปะ ภัททิยะ มหานามะ อัสสชิ เป็นอุปัฏฐาก พระบรมโพธิสัตว์ทรงกระทำทุกรกิริยา เช่น ลดอาหารทีละน้อย จนถึงงดเสวย ร่างกายซูบผอม พระโลมาหรือขน มีรากเน่าหลุดออกมา แลเห็นพระอัฐิได้ชัดเจน ไปทั่วพระวรกาย การกั้นลมอัสสาสะ ปัสสาสะ ทรงบำเพ็ญทุกรกิริยาติดต่อกันเป็นเวลา6 ปี จนมีพระวรกายผ่ายผอม แต่ก็ยังไม่ได้พบหนทางหลุดพ้นจากทุกข์ได้ เพราะเป็นการปฏิบัติฝ่ายอัตตกิลมถานุโยค ต่อมาเมื่อพระบรมโพธิสัตว์ได้ทรงสดับเสียงพิณ และพิจารณาตามเสียงพิณว่า สายพิณเส้นหนึ่ง ถ้าปล่อยให้หย่อนลง ถ้าเล่นไป เสียงจะผิดเพี้ยนไม่ไพเราะ อีกสายพิณอีกหนึ่งที่ตั้งขึง ถ้าบิดมากไป ถ้าเล่นไปสายจะขาดได้ เส้นสายพิณที่อยู่ตรงกลาง ที่ไม่หย่อนไม่ตึง เสียงจะไพเราะ ทางสายกลางต่างหากที่เป็นทางถูกต้อง ในที่สุดพระองค์จึงทรงเลิกการบำเพ็ญทุกรกิริยา หันมาเสวยพระกระยาหาร เป็นเหตุให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเสื่อมความศรัทธาว่า พระบรมโพธิสัตว์กลายเป็นคนมักมาก จึงพากันละทิ้งไปอยู่ในป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ทำให้พระบรมโพธิสัตว์ต้องบำเพ็ญเพียรตามลำพังต่อไป ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามตำนานพระพุทธรูปปางอื่นๆในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ